สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อ และสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้คิตตี้จัง Channel ได้เกร็ดความรู้และเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆ ให้ได้รับฟังรับชมกันนะคะ กับการฝากโชคชะตาดวงชีวิต ง่ายๆ ไว้กับที่ฐานพระพุทธรูปที่บ้านเราเองนะคะ นี่คือใบของวาสนานะคะ เป็นใบวาสนา ให้เราเขียนชื่อ-นามสกุล วันเดือนปีเกิดนะคะ ให้เราเขียนชื่อ-นามสกุล วันเดือนปีเกิดของเราอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ เขียนแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ให้เราพับแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้ เอาไปไว้ที่ใต้ฐานพระของบ้านเรานะคะ ก่อนที่จะไว้ใต้ฐานพระ ให้เรานำชื่อที่เราเขียนใส่ใบวาสนานี้ พนมมือขึ้น ตั้งนะโม 3 จบแบบนี้นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังเปิดเป็นเงิน ธัมมังเปิดเป็นทอง สังฆังเปิดเป็นข้าวของ ไหลมาเทมานะชาลิติ ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อ-นามสกุล วันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ ขอฝากดวงชะตาชีวิตนี้ ไว้กับหลวงพ่ออะไรเราก็พูดไปนะคะ อย่างหลวงพ่อโสธรเราก็บอกว่าหลวงพ่อโสธรให้ดูแลดวงชะตาชีวิตของข้าพเจ้า ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่สิ่งที่ดีๆ ไหลเข้ามา เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย ให้มีโชคมีลาภวาสนาเงินทองอะไรเราก็พูดไปแต่สิ่งที่ดีๆเลยนะคะ ตามแต่ใจที่เราอยากจะพูด นึกได้สิ่งไหน ให้พูดสิ่งนั้นเลยนะคะ หากเป็นไปได้อยากให้ทุกคนในครอบครัวมาทำแบบนี้นะคะ อย่างบ้านมีสมาชิก พ่อแม่ลูกก็ให้ทำของใครของมันนะคะ ไม่ให้ทำแทนกัน อนุโลมได้ ก็เป็นเด็กแรกเกิดเด็กในบ้านที่ยังเขียนหนังสือไม่เป็น ให้พ่อแม่หรือใครเป็นตัวแทนทำให้นะคะ ให้ทำฝากดวงชะตาชีวิต เขียนชื่อ-นามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ ใส่ใบวาสนานี้ เป็นเคล็ดลับนะคะ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่โบราณบอกมา อยากมีวาสนาดี ให้ลองทำแบบนี้ เขียนชื่อ เขียนนามสกุล วันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ ใส่ใบวาสนา แล้วไปไว้ที่ฐานพระพุทธรูปที่ใต้บ้านเรานะคะ ให้ทำแบบนี้แล้วเปลี่ยนทุกๆ 7 วันนะคะ ท่านต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ 7 วันเขียนเปลี่ยนใหม่ 7 วันเขียนเปลี่ยนใหม่ อย่างนี้ตลอดไปนะคะ ให้ลองทำดูค่ะ ส่วนใครที่ไม่ทัน เดี๋ยวคิตตี้จัง Channel จะลงรายละเอียดและบอกไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ให้กดเข้าไปรับฟังรับชมกันได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานและเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ